เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนรากฐานของวัฒนธรรมไทย แนวทางทางการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลางและความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง ตลอดจนการใช้ความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิต ต้องมีสติปัญญาและความเพียร ซึ่งจะนำไปสู่ความผาสุกในการดำรงชีวิตอย่างแท้จริง บ้านโพนศรีหมู่ที่ห้า ตำบลโนนตาล อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ของตำบลโนนตาล ปัจจุบันมี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือน ประชากร หกร้อยเก้าสิบหก คน ชาวบ้านมีอาชีพหลักคือการทำนา อาชีพรองคือการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ หัตถกรรมเรือนไทย และรับจ้างทั่วไป บ้านโพนศรีเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ แบ่งการปกครองคุ้มมีนายบุญภพราชวงศาเป็นผู้ใหญ่บ้าน มีคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นทีมบริหาร และบำบัดทุกข์บำรุงสุข โดยมีหัวหน้าคุ้มและคณะกรรมการคุ้มเป็นผู้รับนโยบายไปขยายผลสู่การปฏิบัติภายในแต่ละคุ้ม ชาวบ้านโพนศรีมีวิถีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย ชาวบ้านมีความรัก ความสามัคคี มีการช่วยเหลือเกื้อกูล มีความเอื้อเอื้ออาทรต่อกัน ยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามมาโดยตลอด โดยมีวัดบ้านโพนศรีสะอาด เป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้านทุกครอบครัว ในทุกๆเช้า ชาวบ้านร่วมกันทำบุญตักบาตร เข้าวัดฟังธรรมทุกวันพระ และร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนาเป็นประจำ นอกจากนั้น ชาวบ้านโพนศรียังได้ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิ การเปิดธนาคารข้าว ตามโครงการธนาคารข้าว ธนาคารชีวิต ด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จของงานพัฒนาชุมชน ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี กรมการพัฒนาชุมชน ถ้าจะพูดถึงเรื่องการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจมาปรับใช้ในชีวิต ครอบครัวและชุมชนแล้ว ชาวบ้านโพนศรีได้รับความรู้ คำแนะนำจากสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด เทศบาลตำบลโนนตาล และส่วนราชการทุกส่วนราชการ โดยมีพัฒนากรประสานงานตำบลโนนตาล ทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุน และมุ่งพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน มีเสถียรภาพ โดยการส่งเสริมให้ชาวบ้านโพนศรีน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักพื้นฐานในการพัฒนาชุมชน โดยมีตัวชี้วัด หกคูณสอง และเกณฑ์ประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กระทรวงมหาดไทย เพื่อให้ชุมชนพออยู่ พอกิน อยู่ดีกินดี มั่งมีสีสุข
อยู่ดีสบายครับ อยู่ดีสบาย ตามเฮาเศรษฐกิจพอเพียง
กับผมนายพบราชวงศานะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านโพนศรี หมู่ห้าตำบลโนนตาลอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านพูดถึงเรื่องแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพี่น้องชาวบ้านโพนศรีและกระผมเองนะครับได้น้อมนำมาใส่ และ ได้รับความร่วมมือจากพี่น้อง บ้านโพนศรีทุกหลังคาเรือนนะครับได้มาใส่ ในชีวิตประจำวันของน้องทุกคนคนและพี่น้องในบ้านโพนศรีมีความภาคภูมิใจที่ได้ รับคำแนะนำจากทางสำนักงาน พัฒนาชุมชนอำเภอเมืองร้อยเอ็ดและทางเทศบาลตำบลโนนตาลได้สนับสนุนงบประมาณให้กับทาง ครัวเรือนและพี่น้องบ้านโพนศรีนะครับได้เกิดกลุ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพและ ก็ โรงงานปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะฮะซึ่ง ในอาชีพของพี่น้องในหมู่บ้านโพนศรีนะครับได้ อาชีพหลักคือการเฮ็ดนาอาชีพรองคือการ ปลูกยาพันธกิจและเลี้ยงสัตว์นะ โดยหลักๆแล้วนะครับพี่น้องในการเฮ็ดนาและเฮ็ดไร่ไร่ยาจีดนี่พี่น้องชาวบ้านโพนศรีทุกหลังคาเรือนนะครับได้ใส่สารเคมีนะครับซึ่งผมเองนะครับมองเห็นอันตรายในตรงนั้นที่เกิดขึ้นกับพี่น้อง ที่เฮ็ด ชาวไร่ยาจีดหรือเฮ็ดนาก็ดีนะครับ เลยมีแนวความคิดขึ้นมาที่จะเฮ็ดน้ำหมักอินทรียภาพซึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งคือแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งใส่สมุนไพรในหมู่บ้านนะที่มีในชุมชนของเจ้าของเองโดยบ่ต้องทุ่งลงทุนอย่างมากแต่ก็ใส่ได้มีประสิทธิภาพในการปราบศัตรูพืชได้คือกันแต่ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับงบประมาณก็ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานเทศบาลตำบลโนนตาล
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางพนารัตน์จันวิภาค พัฒนากรประสานงานตำบลโนนตาล ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองร้อยเอ็ด นำทีมโดย หัวหน้านวลจันทร์ศรีมงคล พัฒนาการอำเภอเมืองร้อยเอ็ด ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาส่งเสริมสนับสนุนให้พี่น้องชาวบ้านโพนศรีและทุกหมู่บ้านในตำบลโนนตาล ได้นำไปเป็นแนวทางทางปฏิบัติ โดยเฉพาะชาวบ้านโพนศรีทุกหลังคาเรือน ได้น้อมนำนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้เป็นเวลานานหลายปีแล้ว จนปัจจุบันเห็นผลเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นการสร้างผลการเรียนรู้รู้ การลดรายจ่ายในเรือน การเพิ่มรายได้ การออมทรัพย์ การประหยัด การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการเอื้ออารี
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวตำบลโนนตาลที่เคารพรักทุกท่านโดยเฉพาะพลศรีหมู่ห้า ดิฉันนางชวนพิศิริศรีบัวเทศปลัดเทศบาลตำบลโนนตาล ขณะนี้ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลโนนตาล ในส่วนของเทศบาลตำบลโนนตาลเราก็ได้มีการส่งเสริมสนับสนุน น้อมนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติ และ มุ่งเน้นให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างจริงจังและต่อเนื่อง โดยเทศบาลตำบลโนนตาลก็ได้จัดตั้งงบประมาณในการที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทุกปีให้กับชุมชนทั้งสิบชุมชนของเทศบาลและได้มีการประสานงานความร่วมมือกับ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองร้อยเอ็ดโดยการนำของท่านนวลจันทร์ศรีมงคลพัฒนาการอำเภอเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็พัฒนากรประจำตำบลคือคุณพนารัตน์จันวิภาพัฒนากรผู้ประสานงานประจำตำบลขอขอขอบคุณมาณโอกาสนี้
จากการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติของพี่น้องชาวบ้านโพนศรีหมู่ที่ห้าปรากฏผลเป็นรูปธรรมดังนี้ ด้านการลดรายจ่ายมีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ไว้กินเอง มีการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยคอกในการทำการเกษตรคนในครอบครัวลดละเลิกอบายมุข ด้านการเพิ่มรายได้มีการปลูกพืชหมุนเวียนตลอดปีมีการปลูกยาสูบพันเตอร์กิสมีหัตถกรรมเรือนไทยมีการทอผ้าซึ่งสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเป็นอย่างดี ด้านการออมชาวบ้านมีการการออมเงินกลุ่มกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตทุกหลังคาเรือนมีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างอย่างประหยัดมีศูนย์สาธิตการตลาดซึ่งเป็นกิจกรรมเครือข่ายของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมีการจัดบัญชีครัวเรือน ด้านการเรียนรู้ชาวบ้านยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทุกหลังคาเรือนมีการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นมีการการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามเอาไว้และส่งเสริมให้ลูกหลานสืบทอดไว้ต่อไป และมีการรวมกลุ่มต่างๆในหมู่บ้านเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในหมู่บ้านด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนชาวบ้านมีการรวมกลุ่มผลิตปุ๋ยชีวภาพน้ำหมักชีวภาพน้ำโอโซนน้ำยาขับไล่แมลงมีการรณรงค์รณรงค์ทำความสะอาดปรับปรุงสภาพแวดล้อมในหมู่บ้านให้งามตาปลอดจากโรคติดต่อตามกิจกรรมเดือนละวันฉันและเธอในการพัฒนาหมู่บ้าน ด้านการเอื้ออารีต่อกัน ชาวบ้านมีความซื่อสัตย์ สุจริต ขยัน อดทน มีความรัก ความผูกพันต่อกัน ทุกครัวเรือนเข้าร่วมกิจกรรมของหมู่บ้าน อาทิ การเข้าร่วมประชุมประชาคมหมู่บ้าน ในในการจัดทำแผนชุมชนทุกครัวเรือน ทุกทุกครัวเรือนเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เป็นสมาชิกศูนย์สาธิตการตลาด มีการดูแลผู้สูงอายุ คนพิการ เด็ก มีฌาปนกิจหมู่บ้าน มีการปันผลจากกลุ่มและกองทุนในหมู่บ้าน ทั้งหมดนี้คือการดำเนินชีวิตด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพี่น้องชาวบ้านโพนศรี หมู่ที่ห้า ตำบลโนนตาล อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ชี้ให้เห็นว่า ชาวบ้านมีชีวิตแบบพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นการทำนา การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ไว้กินเอง และยังมีการทำอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จึงมอบความเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ให้กับบ้านโพนศรี หมู่ที่ห้า ตำบลโนนตาล อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด